อยู่ฝั่งตรงกันข้ามโรงเรียนเลย สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกับคุณเป้า ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเปาแล้วนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
หวานเจี๊ยบดอนเจดีย์ไป
<laughs>
ไปดูกันเลย ตึกสวยๆตรงนี้สองคูหานะคะ
ครับ ใช่ครับซ่องอูห้าครับพี่
ยังไม่เคยประกอบกิจการใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ
ซื้อไว้แล้วก็ยังไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรเลย
ใช่พี่
ตึกตรงนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกันกี่ห้องคะ
<laughs> ช่วงนี้มีอยู่สองห้องนอนกับสามห้องน้ำพี่
สองห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็หนึ่งห้องครัวพี่
หนึ่งห้องครัว
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสองคูหานะคะทะลุติดกันแบบนี้
<laughs> ครับ
เรามาอยู่กันตรงประตูก่อนตรงประตูนี้เป็นประตูไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นประตูไฟฟ้าครับ
นี่เลยก็มีระบบอยู่แล้วนะคะ
ใช่
หน้ากว้างของตึกนะคะสองคูหาก็กว้างสิบเมตรด้วยกัน
ใช่พี่กว้างสิบเมตร
ตึกนี้นะคะก็สองคูหานะคะมีหน้ากว้าง สิบเมตรนะคะส่วนความลึกของตัวอาคารนะคะความลึกเนี่ยก็ลึกประมาณยี่สิบเมตรนะคะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยด้านหน้า
ใช้พื้นที่ใช้สอยน้ำว่าสิบห้าเมตรครับ
ประมาณสิบห้าเมตรนะคะแล้วก็ด้านหลัง
ใช่
ด้านหลังก็มีตรงนี้ก็อาจจะแปลงเป็นห้องซักล้างได้นะคะ
ใช่ครับ
ก็กว้างประมาณเมตรครึ่ง
เมตรห้าสิบ
อ่าประมาณเมตรครึ่งนะคะแล้วก็ยาวเนี่ยก็ประมาณสิบเมตรเหมือนกัน
ครับ อย่างด้านล่างก็จะเป็นแบบว่าที่จอดรถได้ครับ
ด้านหลังนะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถเปิดออกไปได้นะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้สิ้นสุดแค่ตึกตรงนี้นะคะยังมีพื้นที่ด้านหลังอีกนี่เลย
ใช่ครับ
นอกจากตัวอาคารแล้วนะคะก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้
ครับ
สามารถที่จะต่อเติมหรือว่าสร้างอาคาร
ใช่พี่ที่
ต่างๆได้
ที่ตรงนี้ห้าสิบตารางวาน่าจะได้
ห้าสิบตารางวานะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มีประตูรั้ว
ใช่
มีประตูรั้วแล้วนะคะ
ครับ
ก็สามารถมารีโนเวทหรือว่าทำกิจการได้เลยโอเคเดี๋ยวพี่ซาร่ากับคุณเปานะคะก็จะพาไปดูด้านในนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
ครับ ใช่พี่
ห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะเจาะรู เจาะช่องสำหรับวางเตาแก๊สไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็มีโซนซักล้าง ตรงนี้วันนี้เราอาจจะปิดน้ำไว้นะคะก็น้ำไฟเนี่ยพร้อมแล้วตอนนี้
อืม
เบเกอร์แยกเป็นชั้นๆเป็นแต่ละจุดเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
เข้ามาในห้องนะคะห้องโถงด้านล่างก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องพร้อมกับสุขภัณฑ์นะคะ นี่เลยก็จะมีอ่างล้างมือนะคะอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าได้นะคะสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นชักโครก ในโซนของสุขภัณฑ์นะคะก็จะเป็นชักโครกนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งาน ก็ถ้าใครมาเนี่ยก็เหมือนซื้อตึกมือหนึ่งเลย
ใช่พี่ยังไม่ได้ใช้งานเลย
เพราะว่าไม่เคยอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสองกันนะคะ
อืม
ตึกนี้ก็สามารถทำเป็นออฟฟิศได้นะคะ
ได้ครับ
หรือว่าจะค้าขาย ก็ได้เลย เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองดอนเจดีย์เลย
ใช่ อันนี้เบเกอร์ที่ทำแยกไว้ครับคือใช้ก็
อันนี้เบเกอร์ชั้นสองนะคะ
ใช่ครับ
ชั้นสองนะคะก็จะเป็นห้องโล่งๆเหมือนกับชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีหน้าต่าง
ใช่
สำหรับเปิดรับลมด้านล่างได้ นี่เลย
มีหน้าต่างสองด้านนะพี่
มีหน้าต่างสองบานนะคะ
ใช่ครับ
ถ้ามองจากหน้าต่าง เราก็จะเห็นโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งเลย
ครับ
นี่เลยอยู่ตรงกันข้ามเลยนะคะ
ทางทางซ้ายเนี่ยจะไปดอนเจดีย์ครับ ไปดอนเจดีย์ไปน่องยะไซ ไปเดิมบางครับทางขวามือเราเนี่ยจะไปสุพรรณครับเข้าสุพรรณไปกรุงเทพ
เข้าสุพรรณเข้ากรุงเทพ
ใช่พี่
เส้นถนนด้านหน้าที่เราเห็นก็คือถนนสามสองสองนั่นเองนะคะ
ครับ
เส้นใหญ่เลยตรงนี้สี่เลน ชั้นสองนะคะ จะมีห้องน้ำเหมือนกันหนึ่งห้อง
ครับ
ก็เหมือนเดิม ชั้นสองนะคะก็จะมีห้องน้ำซึ่งแยกโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็มีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังของชั้นสองนะคะก็จะมีหน้าต่างที่จะเปิดไปรับลมแล้วก็ชมวิว
อืม
พื้นที่ห้าสิบตารางวาด้านหลังได้นะคะ ส่วนราวบันไดนะคะก็เป็นราวบันไดเหล็ก และบันไดนะคะก็เป็นหินเป็นกระเบื้อง ซึ่งถ้าบันไดเป็นกระเบื้องนะคะอายุการใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย มันไม่เหมือนพวกบันไดที่เป็นไม้เนาะ
ใช่พี่
มันอาจจะมีชำรุดแต่เงี้ยยี่สิบปีเนี่ยใช้ไปเลยสบายๆเลย อยู่โซนชั้นสามนะคะ
ใช่
ชั้นสามโอโถงมาก
<laughs>
ถ้าเราทำออฟฟิศก็เป็นห้องนอนได้เลย
ใช่พี่เป็นห้องนอน
ตรงนี้ก็จะเป็น
พาดูห้องแรกก่อน
โซนของห้องนอนได้เลยนี่เป็นห้องนอนนะคะซึ่งกว้างขวางมากเลยทีเดียว
ครับ มีหน้าต่างเหมือนเดิมอะพี่สาระ
มีหน้าต่างสองบานเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ พอเปิดหน้าต่างให้ลมเย็น
เปิดแล้วลมเย็นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสามสองสองนะคะห้องนี้
ทางเรื่องไฟเรื่องอะไรก็เดินไว้หมดแล้วครับปักซ้ำตึงซ้ำตาล้อม
ประตูนะคะก็ทรงสวยงามเลยแบบที่เห็นเลย
ครับ
รูปแบบเนี่ยทันสมัยมากๆนะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกัน
พี่เชิญเลยพี่เชิญเลยครับ
ก็หลังนี้นี่ถ้ามีครอบครัวเล็กๆนี่ก็คือสบายเลย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนที่สองนะคะ วันนี้เราอาจจะถ่ายกันมืดนิดนึง เนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมการเรื่องไฟมานะคะ ห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะทะลุเอ้ยได้เอ๋ สามารถทะลุออกข้างนอกได้นะคะ
<laughs> มันทะลุได้ครับใช่พี่
แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ
ครับ
ก็คือสะดวกสบายเลย ตรงนี้ก็มีอ่างล้างหน้าเหมือนเดิม มีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้านะคะ ด้านหลังก็มีหน้าต่าง ถือว่าอาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ มีหน้าต่างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสามารถระบายอากาศได้ดีมาก ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ ที่พี่ซาร่าถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกกันอีกทีนึงนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างๆตึกกันนะคะ
เพื่อนบ้านไม่เปรี้ยว อ่าครับ
อันนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ
ใช่ครับพี่
ด้านข้างตึก ก็จะเป็นถนนสาธารณะไหมคะตรงนี้
ใช่ครับตรงเนี้ยเป็นสาธารณะครับ
เป็นถนนสาธารณะนะคะ
ใช่พี่
ก็เดินเข้าไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เมตร เท่ากับช่วงตัวตึกเรา ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านแล้ว
มีครับมีปลูกบ้านไว้อยู่ข้างล่างอยู่ครับ
ด้านหลังก็มีการ ล้อมรั้วไว้ให้แล้วนะคะ
ใช่พี่ล้อมรั้วไว้แล้ว
แล้วก็มีประตู
เป็นประตูเหล็กพี่
เป็นประตูเหล็กนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะรกหน่อย แต่ตรงนี้เคลียร์ไม่ยากนะคะหรือถ้ามาซื้อจริงๆเนี่ยเคลียร์ให้ไหม
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ทุกอย่างครับ
ถนนที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลย แบบที่เห็นเลยกว้างประมาณหกเมตรนะคะ แล้วก็เข้ามาด้านในเป็นถนนใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยกว้างประมาณสิบเมตรเลยทีเดียว
ใช่พี่ถนนกว้างสิบเมตร
แล้ว ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อคนเดียวแล้วเหงา มีพี่มีน้องมีเพื่อน
ใช่พี่
แบ่งกันซื้อได้นะ
แบ่งกันซื้อได้พี่
ซื้อตึกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ซื้อที่ด้านหลัง
ได้ครับ
เพราะว่าที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เนื้อที่ห้าสิบตารางวาเลยทีเดียว
ครับ
จะปลูกบ้านก็สบายนะคะ หรือว่าจะทำลานจอดรถเพื่อประกอบกับกิจการด้านหน้านะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากเลยทีเดียว
ใช่พี่ เป็นคล้ายตัว L อะพี่ซาร่าตรงเนี้ย
เป็นคล้ายๆตัว L ใช่ค่ะ
เหมือนว่า อ่ะ ตรงสี่เหลี่ยมข้างล่างเนี่ยเป็นของเราและตึกด้านขวามือก็จะเป็นของเรา
ตึกด้านขวาก็มีประตูทะลุออกมาได้เลย
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าโซนนี้ได้เลย
ใช่
หรือว่าถ้าตรงนี้เป็นลานจอดรถก็สามารถที่จะเข้าอาคารทางด้านหลังได้เลย
ใช่พี่ ครับ ที่จอดรถตรงเนี้ยยี่สิบคันน่าจะได้อยู่มั้งจอดแบบสายขวาสายขวาครับ
น่าจะได้ค่ะ เพราะว่าที่กว้างมากเลยทีเดียว ถ้าเราอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ตึกที่เราจะขายก็คือตึกริมสุดฝั่งทางโน้นนะคะ ซึ่งเห็นแล้วก็มีประตูทะลุมาตรงพื้นที่โล่งๆด้านหลังตรงนี้นะคะ ตึกตรงนี้ขายเท่าไหร่คะ
ตึกเนี่ยผมค่ายคูห้าละสามล้านห้าแสนบาทครับ
คูหาละสามล้านห้าแสนบาท
ใช่ครับใช่พี่
สองคูหาติดกันก็เจ็ดล้านบาท
ครับ ใช่พี่
ค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมด
ค่าใช้จ่ายในการโอนภาษีอะไรอยู่ที่ผมหมด
ก็คือผู้ขายหรือว่าคุณเปาเนี่ยเป็นคนออกให้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมคะดูภาพมุมสูงด้านบนเลย ว่าที่แปลงนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามโรงเรียนบรรหารแจ่มใสหนึ่งนะคะเลยไปนิดนึงก็จะเป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์
ใช่ ใช่ครับอนุสรณ์ดอนเจดีย์ครับ
ไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะ
ไม่ถึงพี่ประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยถึงอยู่
ไม่ถึง สภาพตึกยังใหม่
ไม่พี่
ก็คือถ้าซื้อวันนี้ไม่ได้ซื้อบ้านมือสอง
ใช่ครับ
เพราะว่าเจ้าของไม่เคยอยู่เลย
ไม่เคยเลยพี่
แต่ว่าข้อดีของการซื้อมือสองถ้ามาซื้อตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการซื้อมือสองแหละ
ใช่พี่
แต่พี่จะว่าว่าการที่เราซื้อบ้านมือสองนะสิ่งที่เราจะได้ก็คือหนึ่งทำเล
ทำเลพี่
เพราะว่าคนที่ซื้อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่อะเขาจะเลือกทำเลอยู่แล้ว
ใช่พี่เลือกก่อน
และมูลค่าของบ้านหลังนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราลงทุนเรามีเงินเจ็ดล้านเก็บไว้อีกสักห้าปีมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้ารุ่นลูกรุ่นหลานเราที่แปลงนี้ราคาเจ็ดล้านซื้อได้ไหม
ครับ โหซื้อไม่ได้หรอกลูกหลานไม่ได้แน่นอนพี่
ซื้อไม่ได้แน่นอนอาคารพาณิชย์เนี่ยที่เราขายแยกไม่ได้เนี่ย
<laughs> ครับ
เนื่องจาก
เนื่องจากคูห้าเนี่ยคือมันเป็นช่องคูห้าติดกัน
อ่าเป็นสองคูหา
และไม่มีผนังกันครับ
ใช่ติดกันแล้วก็ไม่มีผนังกั้นนะคะ
ใช่ครับ อืม
แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากซื้อตึกแล้วไม่อยากได้ที่ด้านหลัง
ครับ
ได้ไหม
ก็ได้ครับซื้อแยกกันได้ครับ
หรือว่าจะซื้อพื้นที่ด้านหลังพี่ซาร่าเนี่ยซื้อพื้นที่ด้านหลังอย่างเดียวไม่ซื้อตึกได้ไหม
ใช่ อ่าใช่พี่ ได้ครับมัน feel ประมาณเนี้ยพี่
อ่า
เหมือนปลูกบ้านไว้อยู่ด้านล่าง
อยู่ในเมืองแต่ว่าสงบสงบหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ได้ยินเสียงรถไงพี่ใช่ครับ
เพราะว่าเข้ามาด้านหลังมันก็จะเงียบแล้วนะคะมันจะคนละ feel กับตรงที่อาคารพาณิชย์อยู่เลย
ครับ
สถานที่สำคัญสำคัญหรือว่าจุดเช็คอินตรงอาคารพาณิชย์แปลงนี้คืออะไรบ้าง้คะ
ครับ โอ ก็คือพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ครับดินแดนยุทธที่นะพี่ตรงเนี้ย
อ่าพระนเรศวรมหาราชได้ทำยุทธหัตถีที่นี่นะคะถ้าใครจะมาย้อนรอยประวัติศาสตร์เชิญเลยนะคะ
ใช่ครับ พระนเรศวรใช่ครับ ใช่ ใช่พี่
แล้วก็
มันมีเจดีย์เก่าอยู่พี่
มีเจดีย์เก่า
ใช่ครับให้ดูแล้วก็เป็น
สามารถเข้าไปดูได้ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณโลกว่าๆไม่ถึงกิโลก็คือเลยไปแยกเนี้ยก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ ประมาณ ไม่ถึงกิโลพี่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นทางผ่าน
แล้วก็อยู่ใกล้อะไรอีกคะ
แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์มังกร
อืม
วัดป่าเลไลหลวงพ่อโตครับ
หลวงพ่อโตองใหญ่ถ้าเกิดว่ามาดูมาดูบ้านมาดูที่แล้วก็แวะไปนมัสการแวะไปสักการะได้นะคะ
แล้ว ใช่ครับ ใช่ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นหอคอยบรรหารพี่
หอคอยบรรหารแจ่มใส
ใช่ใช่ครับแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นเลยเป็นสามชุกตลาดร้อยปี
ตลาดร้อยปีสามชุก
ใช่ครับเป็น
ไปเที่ยวสวนสัตว์ได้
ใช่ครับ
ที่แปลงนี้เนี่ยเนื้อที่หนึ่งงานกับสามสิบสาม
ครับ ใช่ครับ
ตารางวาใช่ไหมคะ
ใช่พี่
เป็นอาคารพาณิชย์นะคะสองคูหา
ครับ ต้อง
มีสองห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องครัว
ครับ
ด้านหลังสามารถทะลุไปออกพื้นที่โล่งๆได้
ใช่ ครับ
อีกห้าสิบตารางวานะคะ
อืม
อาคารพาณิชย์หลังนี้ขายในราคาเจ็ดล้านบาทถ้วน
ใช่ครับพี่
ค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดป๋าออกให้
ใช่ครับผมจัดการดูแลทุกอย่างครับ
สมมุติว่าใครซื้อพื้นที่ด้านหลังด้วยนะคะ เคลียร์ริ่งให้เรียบร้อย
เคลียร์ลิงให้เรียบร้อยครับ
สัญญาลูกผู้ชาย
โอ้โหคำไหนคำนั้น
โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอาคารพาณิชย์สวยๆ ใกล้โรงเรียนบรรหารแจ่มใสหนึ่ง